ไปดูพระสูตรนี้ในจากพระโอษฐ์ นะ ก็จะเป็น พระสูตรที่ ยืนยันอีกทีว่าที่สุดโลกเนี่ย หาได้ในกาย อันประกอบอยู่ด้วยสัญญาและใจนี้นะ พระศาสดาบอกว่าแน่เธอที่สุดโลกแห่งใดอันสัตว์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติ เราไม่กล่าวว่าใครๆอาจรู้อาจเห็นอาจถึงที่สุดโลกนั้นด้วยการไป แน่เธอในร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งนี้ที่ยังประกอบด้วยสัญญาและใจนี้เอง เราได้บัญญัติโลก เหตุให้เกิดโลกความดับสนิทไม่เหลือของโลก ทางดำเนินให้ถึงความดับสนิทไม่เหลือของโลกไว้ ซึ่งเป็นการตรัสกับ โรหิตะเทวบุตรพระสูตรนี้จะมีสองพระสูตร ที่เหมือนเหมือนกัน เนื้อหาเดียวกัน โลหิตะเป็นเทวดา มาหาพระศาสดาที่เชตวัน เข้ามาถึงที่ประทับแล้วอภิวาทยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัตว์ย่อมไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติในโอกาสใดหนอแล อันนี้คำถามอันที่หนึ่งคำถามอันที่สอง พระองค์อาจหรือหนอเพื่อจะทรงทราบเพื่อจะทรงเห็น เพื่อจะทรง ถึงที่สุด แห่งโลกด้วยการเสด็จไป นี่ถ้าคนไม่ถึงก็คงตอบไม่ได้นะไม่รู้จะตอบยังไง ที่สุด ที่ไม่แก่ นะไม่ตาย นะไม่เกิด นะด้วยการเสด็จไปด้วยการไปเนี่ย นะ พระองค์เห็นไหม ทรงทราบไหม นะ พระศาสดาตอบว่าอาวุโส สัตว์ย่อมไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติ ในโอกาสใดแล เราไม่กล่าวโอกาสนั้นว่าเป็นที่สุดแห่งโลกที่ควรรู้ควรเห็นควรถึง ด้วยการไป สำนวนนี้ก็ดีนะ สำนวนนี้ก็ดีนะ ไม่มีหรอกนะที่สัตว์จะไม่ เกิดไม่แก่ไม่ตายนะจริงๆคำว่าจุติอุบัติก็เป็นคำซ้ำอีกนั่นแหละก็คือจุติคือตายอุบัติก็คือเกิด ในโอกาสใดเนี่ยเราไม่กล่าวโอกาสนั้น ว่าเป็นที่สุดแห่งโลกที่ควรรู้ควรเห็นควรถึงด้วยการไป นะไม่มีแน่นอน <coughs> พอฟังเพียงเท่านี้เนี่ย โรหิตะเทวบุตรเนี่ย ก็ตรัสว่าก็พูดว่า อัศจรรย์พระเจ้าข้าสิ่งไม่เคยมีได้มีขึ้นพระเจ้าข้าเท่าที่พระผู้มีพระภาคดำรัสนี้ ว่าดูก่อนอาวุโสสัตว์ย่อมไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติในโอกาสใดแลเราย่อมไม่กล่าวโอกาสนั้น ว่าเป็นที่สุดแห่งโลกที่ควรรู้ควรเห็นควรถึงด้วยการไป เป็นอันตรัสดีแล้ว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเรื่องเคยมีมาแล้วข้าพระองค์เป็นฤาษีชื่อโรหิตะ เป็นบุตรในบ้าน มีฤทธิ์ไปในอากาศได้ นะ ความเร็วของข้าพระองค์นั้นเปรียบได้กับนายขมังธนูผู้มีธนูอันมั่นเหมาะศึกษาดีแล้วเชี่ยวชาญ เคยแสดงให้ปรากฏแล้ว พึงยิงลูกศรอันเบา ให้ผ่านเงาตาลด้านขวางไปได้ โดยไม่สู้ยากฉะนั้น การยกย่างเท้าแต่ละก้าวของข้าพระองค์เปรียบด้วยสมุทรด้านทิศตะวันตก ไกลจากสมุทรด้านทิศตะวันออก เขาก้าวทีนี่ข้ามมาสมุทรเลยนะแปซิฟิกนี่นะข้ามปุ๊บเลยทีเดียวนะ จากสมุทรด้านตะวันตกถึงสมุทรด้านตะวันออก นะ เครื่องบินเราบินกี่ชั่วโมงนะ นี่ก้าวขาทีเดียวนะอืมความเร็วเขา เขากำลังบรรยายสรรพคุณความเร็วเขา อืม ฉะนั้นข้าพระองค์ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความปรารถนาเห็นปานนี้ว่า เขาเกิดความปรารถนาขึ้นว่า เราจักถึงที่สุดแห่งโลกด้วยการไปเกิดขึ้นแล้วแก่ข้าพระองค์นั้น ผู้ประกอบด้วยกำลังเร็วเห็นปานนั้น และด้วยการยกย่างเท้าเห็นปานนั้น ข้าพระองค์นั้นแล เว้นจากการกินการดื่มการเคี้ยวการลิ้ม เว้นจากการถ่ายอุจจาระปัสสาวะ เว้นจากการหลับและการบรรเทาความเหน็ดเหนื่อย เป็นผู้มีชีวิตอยู่ตลอดร้อยปี ในคราวที่มนุษย์มีอายุร้อยปีแสดงว่า อ่าเขามาอยู่ในยุคนี้เองนะใกล้ๆเรานี่เองโลหิตะนี่เนี่ยอ่านะ แล้วเขาไปตลอดร้อยปี เหาะไปตลอดร้อยปีไม่ทันถึงที่สุดแห่งโลก ได้ทำกาละเสียในระหว่างทีเดียว นะตายก่อน นะตายคาเหาะนั่นเอง นะ อัศจรรย์พระเจ้าข้า สิ่งไม่เคยมีได้เกิดขึ้นแก่ข้าพระเจ้า นะเท่าที่พระผู้มีพระภาคตรัสพระดำรัสนี้ว่าดูก่อนอาวุโสสัตว์ย่อมไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติ ในโอกาสใดเราไม่กล่าวโอกาสนั้นว่าเป็นที่สุดแห่งโลกที่ควรรู้ควรเห็นควรถึงด้วยการไป เป็นอันตรัสดีแล้ว ทีนี้ดูพระศาสดา นะ ตอบอีกครั้งหนึ่ง ดูก่อนอาวุโส สัตว์ย่อมไม่เกิดย่อมไม่แก่ย่อมไม่ตายย่อมไม่จุติย่อมไม่อุบัติในโอกาสใด เราไม่กล่าวโอกาสนั้น ว่าเป็นที่สุดแห่งโลกที่ควรรู้ควรเห็นควรถึงด้วยการไป อันนี้อันที่หนึ่งนะ โยมแยกแยะดูดูดีๆในจากพระโอษฐ์เนี่ยตัดย่อเอามานะ ขาด ขาดรายละเอียดไปเหมือนกันนะ จะขาดประเด็นนี้ว่า และเราย่อมไม่กล่าวการกระทำที่สุดแห่งทุกข์เพราะไปไม่ถึงที่สุดแห่งโลก อ่านั่นก็แสดงว่าต้องไปถึงที่สุดแห่งโลกนะ แต่จากคำพูดแรกเนี่ยที่สุดโลกเนี่ยไม่อาจถึงได้ด้วยการไป แต่ต้องไปให้ถึง ที่สุดโลกอ่าสองขยักนะ ขยักที่สามพระองค์ก็บอกว่าแต่เราย่อมบัญญัติโลก เหตุเกิดแห่งโลกความดับแห่งโลก และปฏิปทาเครื่องให้ถึงความดับแห่งโลก นะ พระองค์เนี่ยทรงบัญญัตินะ เหตุเกิดมันความดับมันปฏิปทาให้ถึงความดับเนี่ยของโลกเนี่ยโลกโลโก นะ ในอัตภาพอันมีประมาณวาหนึ่งมีสัญญาและมีใจนี้เท่านั้น อืม งั้น ที่สุดเนี่ยที่โยมจะเคลื่อนไปเนี่ย ไม่มีทางถึง แต่ปรากฏว่าพระองค์บอกว่า ในกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งเนี่ย นะ ที่ยังประกอบด้วยสัญญาและใจ พระองค์บอกว่านี่แหละนะที่สุดของโลกที่พระองค์ทรงบัญญัติ นะ และต้องไปให้ถึงที่สุดโลกนะ และใครจะไปถึงที่ไม่ตาย ด้วยการไปเนี่ยไม่มี ก็แสดงว่าที่ที่ไม่ตายสัตว์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติเนี่ยต้องกลับเข้ามานี่ใช่ไหมอืม และก็ต้องมาให้ถึงที่สุด ถึงจะ ถึงที่ที่ไม่ตาย และที่สุดนั้นก็อยู่ในกายนี้ อันประกอบด้วยสัญญาและใจ เห็นไหมว่า สัตตานังเนี่ย <laughs> ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในนี้ นะ ย่อเข้ามาให้ละเอียดละเอียดละเอียดไปเรื่อยพอกายนี้แล้วเราก็รู้ว่ากายนี้มีวิญญาณครองใช่ไหม แล้วเราก็รู้ว่าวิญญาณเป็นอนัตตาก็ ต้องเข้ามารู้ ในสิ่งที่รู้วิญญาณอีกทีหนึ่ง นะสิ่งที่กำลังมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในวิญญาณ อืม ใช่ไหม ซึ่งมันก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนมันก็อยู่ อยู่กับเรานี่เอง ดังนั้นนิพพานความไม่ตายอยู่กับเรานี่แหละเดินติดไปกับเราตลอดเนี่ย แต่เราเข้าถึง หรือสัมผัสมันไม่ได้ นะ เพราะเราไปพอใจของใหม่ตลอดพอวิญญาณเกิดมาปุ๊บเราก็เกาะวิญญาณดวงนี้ดับดวงใหม่เกิดปุ๊บเราก็เกาะ เราเลยไม่รู้จักไอ้ตัวที่ไปเกาะสักทีหนึ่ง ไอ้ตัวที่ไปเกาะเนี่ย ก็ไม่เคยหยุดเกาะ ฉันทะราคะนันทิตัณหาไม่ไปปราดแล้ว คือไม่หมดไปสักที เมื่อไม่หมดมันก็เกาะ เกาะอะไรเกาะวิญญาณตลอด เกาะเกาะตลอดวิญญาณก็ดับไปเกิดดับไปเกิดก็เกาะใหม่เกาะใหม่ตลอดสังสารวัฏ พวกเราทำอย่างนี้ตลอด เห็นไหม อ่า นี่พิจารณาดูดีๆโยนิโสดีๆ นะดังนั้นนิพพานมันไม่ได้ไกลไม่ได้อะไรเลยนะเพียงแต่พระพุทธเจ้าให้เราวางของหนัก เข้าใจไหมเนี่ย วางขันธ์ห้าให้ได้วางของหนักให้ได้วางให้มันหมดให้มันครบ พอวางรูปได้หมดเนี่ย โอรัมพา คิยสังโยชน์สังโยชน์เบื้องต่ำก็หมดไปหนึ่งก้อนใหญ่กามภพใช่ไหมอ่า แล้วก็เหลือนามธรรมอีก นะส่วนหนึ่ง นะซึ่งถ้าเราวางก้อนใหญ่ได้หนึ่งก้อนขาดเนี่ย ปรินิพพานแน่นอน นะอ่า เนี่ย นั้นก็เหลือก้อนนามธรรมซึ่งก็อ่ะโอเคอาจจะใช้เวลานะ อ่า สองหมื่นกับสี่หมื่นกับหกหมื่นกับนะอย่างพวกได้สดับแล้วไปได้ อากินจัญญายตนะอะไรก็อ้าว นานที่สุดก็ประมาณนั้น นะ แล้วเราก็ปรินิพพาน นะ ดังนั้นมาสรุปว่าพระองค์ให้เราดูอะไรให้เราเนี่ย ดูสิ่งที่เรากำลังยึดอยู่ รู้จักมัน ดังนั้นอริยสัจสี่เนี่ยมันเป็นความจริงของของปลอมตัวเนี้ย ว่าของปลอมเนี่ยมันมีเกิดมีดับนะ สัจจะ อริยสัจจังเนี่ยนะสัจจะอันประเสริฐความจริงอันประเสริฐเนี่ย ความจริงอันประเสริฐ บางทีเรา เรานึกว่ามันเป็น มันเป็นตัวนิพพานเลยแต่ตัวนิพพานเนี่ยบัญญัติไม่ได้อีก แต่กลายว่าความจริงอันประเสริฐเป็นความจริงของสิ่งที่เราเข้าไปยึด ว่ามันมีสมุทัยนะ มันมีนิโรธคือมีเหตุเกิดมีความดับ และมีวิธีดับ ทุกข์ต้องกำหนดรู้ นะอุปทานขันธ์ห้าขันธ์ห้าเนี่ยเราต้องรู้จักมันต้องกำหนดรู้มันนะ มันมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ และต้องรู้นะว่ามันมีเหตุเกิด และต้องรู้นะว่ามันมีความดับ และต้องรู้วิธีดับมันนะ ซึ่งพระศาสดาก็เคยตรัสบอกว่าใครเนี่ยจะละ โอรัมภาคียสังโยชน์เนี่ย สังโยชน์อันมีในเบื้องต่ำห้าประการเนี่ย โดยที่ ไม่รู้มรรควิธีเนี่ย ไม่ใช่ฐานะ ไม่เคยได้สดับในคำตถาคตเนี่ยไม่ใช่ฐานะเลย ที่จะดับได้ที่จะละได้ ดังนั้นเราต้องมา รู้ก่อนมาได้ยินได้ฟังคำพระองค์ ทีนี้พอเรามาได้ยินได้ฟังแล้วพระองค์ก็ให้เราเนี่ยละความเพลิน ให้สำรวมใจ อยู่กับกายเอาใจมาอยู่กับกายที่เดียว นะ เอามาเพื่ออะไรเพื่อให้เห็นอริยสัจนี่แหละเห็นความจริงอันประเสริฐเนี่ย ว่ากายเนี่ย ก็เกิดดับ ใจที่รู้กายก็เกิดดับ ทุกอย่างที่ใจไปรู้เกิดดับทุกอย่างเกิดดับหมดเลย ดังนั้นนี่คือความจริงอันประเสริฐ นะ เมื่อเรารู้ความจริงอันประเสริฐเนี่ย พระศาสดา เรียกว่าเรามีวิชา อวิชชาความไม่รู้ หมดไป ความไม่รู้อันใดในอริยสัจสี่ความไม่รู้อันนั้นชื่อว่าอวิชชา เห็นไหม เท่ากับว่าเราจะรู้เรื่องทางโลกกี่ปริญญาก็ตามแต่ถ้าไม่รู้อริยสัจสี่เนี่ย ศูนย์เลย แก้ตายไม่ได้ ออกจากความตายไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือต้องรู้วิชานี้อริยสัจสี่ต้องได้สดับก่อน นะสดับมากคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ นะ นี้เราดูที่พระศาสดาตอบกับ โลหิตะเทวบุตร ซึ่งลงมาสู่เชตวันสว่างไสวไปทั่วเลย เทวดาชอบลงมากลางคืนเนาะ และมักจะลงมาตอนกี่โมง ประมาณสี่ทุ่ม อ่าปฐมยามล่วงไปแล้วอ่า นะ เป็นเวลานอนของพวกเราพอดี <laughs> เทวดาก็มาเยี่ยมซะหน่อย นะ พระศาสดาตรัสว่าในอัตภาพที่มีประมาณวาหนึ่งมีสัญญาและมีใจนี้เท่านั้นนะ พระองค์ได้บัญญัติ โลกเหตุให้เกิดโลก เห็นไหมว่าอริยสัจสี่เนี่ยสามารถปรับไปได้เนี่ยทุกสมุทัยนิโรธมรรคก็คือโลกเหตุให้เกิดโลกความดับของโลกปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งโลกนะคำว่าทุกข์นี่ก็คือโลกหรือทุกข์นะคือโลกโลกคือโลโกความมืด นะความมืดความบอดก็คืออวิชชาอวิชชาก็คือความไม่รู้ในอริยสัจสี่นะโยงกันโยงกันสามารถพูดได้หมดเลย นะพูดได้แบบอื่นก็ได้เนี่ยการบัญญัติพระองค์จึงบอกว่าคำว่าทุกข์เนี่ยบัญญัติไปได้โดยอเนกปริยาย นะ นับไม่ถ้วนเลย หลายมุมนะหลายแง่หลายมุม นะ ในการไหนๆ ที่สุดแห่งโลกอันใครไม่พึงถึงด้วยการไป ก็แสดงว่าในการใดๆก็ตามอากาลิโกเลยอันนี้ ใครก็ตามจะถึงที่สุดโลกด้วยการไปเนี่ยไม่มีทาง วันนี้เราถ้าเราศึกษาระบบดวงดาวกาแล็กซี่ จักรวาล เราจะเห็นว่ามันยิ่งใหญ่มาก การก้าวเท้าของโลหิตะเนี่ยแค่สมุทรเนี่ย นะเราจะเห็นว่ามันเป็นแค่เศษธุลีของกาแล็กซี่ของจักรวาลทั้งหมดนะ ว่า เรียกว่าระบบสุริยะของเราเนี่ยดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ยมันแค่ฝุ่นธุลีของกาแล็กซี่ และกาแล็กซี่ใน ระบบจักรวาลทั้งหมดเนี่ยมันก็มีเป็นแสนแสนล้านล้านนับประมาณไม่ได้ของกาแล็กซี่เลยกาแล็กซี่นี่ยิบแบบดวงดาวเลย นะ ดังนั้นการก้าวเท้าของเขานี่มัน โอ้มันน้อยมากนะเขาคิดว่าเขามีฤทธิ์เขาเร็วไปนะ ต่อให้เดินทางด้วยแสงเนี่ย ซึ่ง เราทราบในพระสูตรแล้วว่า ผู้มีฤทธิ์เนี่ย เดินทางด้วยความเร็วประมาณขนาดไหน ที่เคยคำนวณตอนนั้นก็คือประมาณเอ่อเป็นเท่าของเสียงไม่ถึงแสง ประมาณ สี่ห้า เท่าเสียงนะเพราะพระเจ้าใช้การที่โลกเนี่ยหมุนรอบตัวเองเนี่ยมีความเร็วเท่าไหร่เนี่ยพระองค์คำนวณตรงนั้นแล้วก็บอกเทวดาเนี่ยเร็วกว่านี้นะอ่าอย่างนี้ ทีนี้ เรามาเทียบแสงเนี่ยแสงก็เร็วกว่ามากเร็วกว่าเทวดาเหาะมากเลย นะ แต่แสงเนี่ย ยังใช้เวลาเดินทาง ไปในแต่ละกาแล็กซี่เนี่ยเป็นแสนปีเป็นล้านปี ด้วยความเร็วเท่าแสง ดังนั้นโลหิตตาเนี่ยต่อให้ตายแล้วตายเล่าตายอีกกี่รอบเนี่ยก็ยังไม่ถึงที่สุด ของระบบโลกธาตุ และระบบโลกธาตุนี้เนี่ย <coughs> ก็มีการพังพินาศแตกทำลายไปได้ ระบบโลกธาตุตรงเนี้ยเป็น กามภพเนี่ยดินน้ำไฟลมตรงเนี้ยนะ เหนือขึ้นไปเป็นรูปภพเหนือขึ้นไปเป็นอรูปภพนะ ถามว่าระบบของเวลาเนี่ย มันเป็นระบบอะไร ระบบของเวลาเนี่ยจริงๆมันไม่มีหรอกมันมี ระบบ ที่ใช้เป็นแกนอ้างอิงเพื่อให้เกิดระบบของเวลาขึ้น ระบบนั้นก็คือระบบแห่งการเสื่อมนั่นเอง ระบบแห่งการเกิดขึ้นระบบแห่งการเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นจากที่เป็นอยู่แล้ว นะ เป็นกฎที่พระศาสดาตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์กฎแห่งการบังเกิดขึ้นก็ดีกฎแห่งการเปลี่ยนไปก็ดีกฎแห่งการเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นจากที่เป็นอยู่แล้วก็ดี บัญญัติขึ้นเพื่อหมวดธรรมเหล่าไหนบัญญัติขึ้นเพื่อขันธ์ห้า ดังนั้นเวลาในการ ที่เราจะนับเวลาในพรหมโลกในรูปภพเนี่ย ซึ่งรูปภพเนี่ยเขามองเห็นพวกเรา ในกามภพ พระองค์จึงใช้หน่วยนับเวลาของพวกรูปภพว่าเป็นกัป คือ ระบบโลกธาตุเนี่ยพังไป แล้วเจริญขึ้นหนึ่งวงรอบเห็นไหม ดูแล้วคงรูปภพเนี่ยไม่มีอะไรมามาเป็นแกนอ้างอิงเท่าไหร่ ดังนั้นแกนอ้างอิงเนี่ยก็เลยใช้ ใช้ตัวกามภพเนี่ยเป็นหลักว่าพังไปรอบหนึ่งนะ เกิดดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งหนึ่งรอบ เทวดานี้มีอายุกี่รอบ สองหมื่นรอบสี่หมื่นรอบหกหมื่นรอบอย่างนี้ ก็เลยเป็นอายุของพวกเทวดาชั้นอากาสาชั้นวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายนะแล้วก็ของพวกรูปภพคือพรหมกายิกาอ่ะก็หนึ่งวงรอบนะขึ้นไปอาภัสระสองวงรอบขึ้นไปสุภกิณหะสี่วงรอบขึ้นไปเวหพละห้าร้อยวงรอบ นะ ก็โดยอาศัยแกนอ้างอิงคือตัวเกิดเสื่อมดับพังแล้วก็เริ่มเกิดใหม่ อย่างนี้นะ อันนี้ก็ ลองดูเปรียบเทียบเรื่องระบบของเวลาหน่วยนับ หน่วยนับของเวลาที่ทำไมพระศาสดาพอขึ้นไปเป็นเทวดาชั้นรูปภพอรูปภพเนี่ย เปลี่ยนอายุไขเป็นคำว่ากัป นะแต่เทวดาในกามภพเนี่ยยังเป็นปีอยู่นะ ยังเป็นปีแต่เป็นปีทิพย์ ใช่ไหมแล้วก็มีการเปรียบเทียบปีทิพย์กับปีของมนุษย์ เช่นดาวดึงส์เนี่ย วันหนึ่งคืนหนึ่งของดาวดึงส์เท่ากับหนึ่งร้อยปีมนุษย์ นะตัวเลขกลมๆดิแต่ถ้าจาตุมาราชิกะเนี่ยวันหนึ่งคืนหนึ่งเท่ากับห้าสิบปีมนุษย์ อ่าตัวเลขมันไม่ค่อยกลมก็เลยมักจะเอาดาวดึงส์เนี่ยมาเปรียบเทียบนะอืม คืนวันหนึ่งคืนหนึ่งก็คือร้อยปีอืม เทวดากามภพยัง กินอาหารอยู่ ยังมีวันคืน นะอ่า มีวันคืนมีการนับ ระบบการนับคล้ายๆกับของมนุษย์นะเป็นแต่เพียงละเอียดปราณีตกว่า นะ อันนี้ก็ บอกเลยไปเพื่อลองให้เปรียบเทียบดูว่าลักษณะของ ที่สุดของโลกโลก และการเปรียบเทียบการนับเรื่องของความเสื่อม พระศาสดาใช้อะไรมาเป็นเกณฑ์บ้างนะ พระองค์บอกว่า ในการไหนๆที่สุดแห่งโลก นะอันใครๆไม่พึงถึงด้วยการไป และการเปลื้องตน พ้นจากทุกข์ ย่อมไม่มี เพราะไม่ถึงที่สุดแห่งโลก ดังนั้นใครจะปลดเปลื้องทุกข์ความแก่เจ็บตายโดยไม่ถึงที่สุดโลกเนี่ย ไม่ได้ ถ้าคุณยังอยู่ในโลกในโลโกเนี่ยยังไงก็ต้องตาย อ่า ย้อนกลับมาอีกทีใช่ไหมอ่า เพราะว่าการพ้นทุกข์เนี่ย มีไม่ได้หรอกหรือย่อมไม่มีเนี่ยเพราะไม่ถึงที่สุดแห่งโลก นะดังนั้นก็คือต้องไปให้ถึงที่สุดแห่งโลกแต่ที่สุดแห่งโลกก็ไม่สามารถถึงได้ด้วยการไป ต้องกลับมาที่นี่ย้อนกลับมาที่นี่อืม คำซับซ้อนนะ เพราะฉะนั้นแล ท่านผู้รู้แจ้งโลกมีเมธาดีเมธาแปลว่าปัญญาหรือความรู้ นะอ่า คำว่าเมธา ความรู้ความฉลาดหรือปัญญา เมธาดีก็คือปัญญาดีนะ มีเมธาดีถึงที่สุดแห่งโลกมีพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว นะพรหมจรรย์ให้เราทราบว่าคืออะไร มรรคมีองค์แปดนะ แต่ก่อนเราคิดว่าพรหมจรรย์ก็คือการรักษาความบริสุทธิ์ <laughs> อะไรเนี่ยอย่างเดียวมันมันแคบไปอ่ะมันน้อยมากเลย นะ อืม เป็นผู้มีบาปอันสงบ รู้ที่สุดแห่งโลกแล้ว ย่อมไม่หวังโลกนี้ และโลกหน้าโลกนี้ก็ไม่มีความหวังแล้วนะคนประเภทนี้ ไม่หวังอะไรในโลกนี้ แล้วก็ไม่หวังอะไรในโลกหน้าเขามีที่หวังของเขาแล้วคือที่สุดโลกคือเขาหวังไกลหวังสูงอ่ะ หวังความละเอียดถึงที่สุดเลย นะ หวังถึงความที่เข้าไปถึงไอ้ตัวที่ไปจับเนี่ยจับขันธ์ห้าเนี่ยนะอ่าต้องการเจอตัวนี้ใช่ไหมอ่าเนี่ยความปรารถนาของเขาเป็นอย่างนี้ พระองค์ก็เลยบอกว่าย่อมไม่หวังโลกนี้และโลกหน้า คำพูดอย่างนี้นี่ไกลจากปุถุชนมากนะเนี่ย นะปุถุชนยังโลกธรรมแปดอยู่เลย <laughs> ใช่ไหมเออ ความหวังในชีวิตมันต่างกันละ นะ อืม และนี่แหละคือสิ่งที่พระศาสดาบอกมันคือความยิ่งใหญ่ไง ความยิ่งใหญ่มากนะ ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ